สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ช.วัชรพลนะครับ วันนี้อยู่กับ SANY SY เจ็ดห้า ซี อยู่กับเล็กพี่ขี้หนูครับผู้ชม ก็ เล่นงานดันดินหรือว่าเอาดินเข้าใต้ท้องสะพานนะครับตรงนี้ก็เป็นพื้นที่แคบต้องใช้รถเล็กครับ ก็ ต้องขอขอบคุณหจก.จัวเส็งค้าไม้ด้วยนะครับ แล้วก็ ขอบคุณทาง ป๋าพียูสองสองด้วยนะครับที่อนุญาตหรือว่าเอื้อเฟื้อให้ทางช.วัชรพล เข้ามาถ่ายทำคลิปได้นะครับแล้วก็ขอบคุณน้องทองอีกคนนึงครับที่แนะนำนะครับว่ามี เครื่องจักรทำงานอยู่ตรงนี้นะครับ เอามุมนี้อาจจะลมอาจจะย้อนแสงยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าถ่ายได้ฝั่งเดียวอีกฝั่งนึงเป็นน้ำนะครับ โอ้ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับพระอาทิตย์ครับผู้ชมต้องขออภัยด้วยนะครับ โอ้ผมต้องเอาหมวกมา มาบังลมช่วยนะผู้ชม ในความคิดส่วนตัวของผมนะครับรถไซส์ขนาดนี้ประมาณนี้ค่อนข้างพอดีครับผู้ชม ไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับรับงาน เล็กๆรับงานบ้านๆได้ครับรับงานตักดินขายได้นะครับนี่ ก็เรียกได้ว่าอเนกประสงค์มากครับมีทั้งใบดันด้วย ตักก็ได้ดันก็ได้นะครับ
กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ชาวอำเภออาจสามารถเขตหนึ่งซึ่งประกอบด้วยตำบลอาจสามารถตำบลหนองขามตำบลหนองหมื่นขามและตำบลหนองที่เคารพรักทุกท่าน วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
เอาครับผู้ชม สำหรับตัว SANY เอสวายเจ็ดห้าซี
เป็นวันเลือกตั้งนายก และสมาชิกสภา
เองก็
องค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดโปรดสละเวลาไปใช้สิทธิ์เพื่อคน
ใช้เป็นเครื่องยนต์ของยันมาขนาดสี่สูบนะครับเป็นเครื่องยนต์ Direct Injection ไม่มีเทอร์โบชาร์จระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับขนาด
รุ่นใหม่ไฟแรง
ห้าสิบแปดแรงม้านะครับ จริงๆก็อยู่ ห้าสิบเจ็ดจุดสอง ครับผู้ชมตามสเปคตามข้อมูล มาจากโรงงานนะครับแต่ว่าผมก็ตีไปเลยเป็นห้าสิบแปดแรงม้า ก็เครื่องยนต์ยันมาเองก็ค่อนข้างได้รับความนิยมเหมือนกันครับในหมู่รถขุดนะครับ เพราะจริงๆยันมาเองเขาก็มีรถขุดเหมือนกันนะครับ สำหรับคันนี้เองก็ใช้เป็น roller ห้าตัว carrier หนึ่งตัวไบแท็กก็ อยู่ประมาณสี่สิบห้าเซนครับผู้ชม เป็นสี่สิบห้าจุดห้านะครับก็ตีไปเลยครับสี่สิบห้าเซน อันนี้ boom arm มีเสริมแผ่นเหล็กพิเศษครับ ขนาดความกว้างของปุ้งกีอยู่ ศูนย์จุดสองแปด ลูกบาศก์เมตรหรือว่า ศูนย์จุดสองแปด คิว เท่ากันเป๊ะเลยครับผู้ชมกับ ตัวคูโบต้าแปดตันนะครับ SANY เองก็มีรายแยกราย piping ครับเดินมาจากโรงงานเรียบร้อยครับผู้ชม ก็พร้อมติดอุปกรณ์เสริมแล้วว่าติดหัวแยกติดตัวคีบได้นะครับ เอา พาผู้ชมมาชมงานดันเขา ว่าทดสอบกำลังตัวเดินครับผู้ชมว่าตัวเดินจะแรงไหมนะครับโอ้ โอ้สุดๆเลยครับผู้ชม กองเบลเลอร์เทอร์ครับดันไปนะครับนี่ โอ้มันดันไปได้ยังไงนี่ รถไถมีไอนะผู้ชมนะ รถไถหกสิบเจ็ดสิบนี่ดันมีไอครับผู้ชม นี่นะครับรับหน้าที่เอาดินเข้าไปข้างในครับ เอาครับผู้ชมด้านนั้นเองก็มี สองร้อยห้า จี นะครับ แล้วก็เป็น พี ซี สองร้อย รุ่น แปด เอ็ม ศูนย์ แอล ซี เป็น super long front ยาว สิบห้า เมตรนะครับตรงนั้นนั่น อ่ะ ออกมาแล้วครับ เจ้าตัวเล็ก ยังใหม่ยังเปรี้ยอยู่เลยครับผู้ชมคันนี้เองผมเคยเจอนะ ผมเคยเจอเขาผ่านๆครับแต่ว่าเขาไม่ทำงาน เขาจอดครับผมก็เลยไม่ได้ไปรีวิว อยู่ในแถบยโสธรนี่แหละครับ แต่ว่าวันนี้เองก็มารับนะมารับงานต่างแดนครับผู้ชม ทำงานในพื้นที่แคบครับก็ต้องเอารถเล็กมาทำ ผมเองก็ไม่มีพื้นที่ในการยืนถ่ายด้วยนะครับผู้ชม แต่คลิปนี้มีการย้อนแสงหรือว่ามีเสียงลมรบกวนต้องขออภัยผู้ชมด้วยนะครับ บริเวณหน้างานนะครับผู้ชมมันเป็นน้ำนะตรงนี้นี่เป็นน้ำครับก็เลยมีลมนะครับ โอ้ เจ้ามือยาวทำอะไรนะนั่น โอ้มุมนี้ภาพสวยเลยครับผู้ชม ไม่ย้อนแสง โอ้ยืนไม่ดียืนไม่นิ่งก็มีอาการกระดกนะครับผู้ชม โอ้ลมค่อนข้างแรงครับตอนนี้ โอ้ทำงานหน้าหนาวก็มีอุปสรรคนะผู้ชมนะ ทำงานหน้าแล้งนี่ก็ อุปสรรคก็คือฝุ่นครับฝุ่นลม มันไงนะครับพี่น้อง ทำงานหน้าฝนก็อุปสรรคเหมือนกันครับฝนตกถ่ายทำไม่ได้รถวิ่งรถไม่วิ่งดิน หน้าหนาวก็มีลมครับผู้ชมโอ้ผมเองก็ต้องอาจจะต้องเป็นอุปกรณ์นะครับ ในการถ่ายทำ โทรศัพท์ แล้วก็ติดตัวไมค์กันลมก็เอาไม่อยู่นะครับ คือบางทีมันมาแรงๆปุ๊บมันก็กรองไม่อยู่ เอาครับผู้ชมคลิปนี้เองก็อาจจะยาวสักนิดนึงนะครับสักประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ นาที ผมเองก็อยากจะจัดให้ผู้ชมได้รับชมกันยาวๆนะครับสำหรับตัว SY เจ็ดห้า ซี เพราะว่าค่อนข้างจะหาดูยากเหมือนกันครับในแถบ จังหวัดยโสธร ปกติรถเล็กเราจะเห็นเป็นของ เป็นของคูโบต้านะครับ ก็เรียกได้ว่าตอนนี้คูโบต้าเองก็มีคู่แข่งเยอะครับสำหรับรถขุดขนาดเล็ก ถ้าคูโบต้าไม่เอาซีรีส์สี่เข้ามานะครับ หรือว่าไม่เอา อ่า ยู แปดสิบ เข้ามานะครับ ก็อาจจะมีผลกระทบต่อการตลาดแน่นอนครับคุณผู้ชม เพราะว่า SANY เองเขาก็ไม่ได้จัด เขาก็ไม่ได้กักสเปคครับเขาจัดเต็มให้คุณลูกค้าเลยนะครับโอ้ ระวังนะลูกพี่ อันตรายนั่น เอาครับผู้ชม ชมพลังการดันของเขาอีกรอบหนึ่งนะครับ โอ้ นี่ครับ มวลดินเยอะอยู่เหมือนกันนะ ทั้งดันทั้งเลี้ยวด้วยนะครับ นี่ครับก็รอชมการดันของเขานี่แหละครับผู้ชม <laughs> อันนี้อาจจะทำเป็นโต๊ะหรือเปล่าเนาะนี่หรือว่ายังไง เอาครับผู้ชมรับชมกันต่อคลิปหน้า อี พี หน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด see first ช่องชอวัชรพลด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการติดตามรับชมคลิปใหม่ๆตอนที่ช่องเอาคลิปลงนะครับสำหรับวันนี้ผมแล้วก็ SANY SY เจ็ดห้า ซี ต้องขอลาผู้ชมไปก่อนนะครับ ลาละครับ